วันนี้จัดเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Honda Accord คันนี้นะครับคันนี้คือรุ่น Honda Accord หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับเลขไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะโหมดการขับขี่ สาม โหมด Eco Mode โหมด Sport นะครับแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับพร้อม Auto Brake Hold นะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับรถสวยมากๆนะครับเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการปี สองพันสิบเก้า นะครับจด ยี่สิบ นะครับภายในสีเบจสะอาดสะอาดคันนี้นะดิสสี่ล้อยางโยโกฮาม่าเบิกใหม่ นะครับเป็นสีเทาดำ
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้อยู่กับผมเนทอโต้นะครับ
นะครับเป็น
วันนี้นะผมเอาตัว Gen สิบ นะครับเป็น Honda Accord นะตัวรถเป็นสีเทาดำนะครับคันนี้เป็นรถป้ายแดงมือเดียวนะครับเป็นรถหน่วยงานราชการ ปลดประจำการเข้ามานะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล นะครับเป็นรุ่น อี แอล ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับเลขไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับถ้าใครอยากได้สปอร์ตซีดานคันใหญ่ๆนะครับประหยัดน้ำมันนะเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย พร้อมเทอร์โบ นะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับแล้วก็ราคาเสนอขายในวันนี้นะครับ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับก็ราคาปรับลงมาใหม่นะเก้าแปดเก้านะเป็น หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะผมบอกเลยว่าออปชั่นเยอะมากๆนะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากได้ป้ายแดงนะซื้อมือสองนะครับมีรถให้เลยนะครับคันนี้ก็เป็นตัวรองท็อป นะครับมันก็จะมี อาร์ เอส อี แอล แล้วก็ตัว E นะครับคันนี้เป็นตัว อี แอล นะครับไฟหน้าเป็นเป็น แอล อี ดี เต็มเต็มดวงหมดทุกดวงนะครับเป็น แอล อี ดี หมดเลยนะทั้งซ้ายและขวานะตัวกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมแบบว่าเส้นใหญ่เลยนะพร้อมโลโก้ Honda นะครับ นะไฟหน้าเขาเป็นแบบ แอล อี ดี เต็มระบบแบบนี้นะครับจะเห็นได้เลยว่าไม่ได้มีดวงไฟเลย นะครับเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับพร้อม Daytime นะครับกระจังหน้านะครับเป็น gloss high black หรือ piano black นั่นเอง นะครับคันนี้เลขไมล์น้อยนะ เก้าหมื่น กว่ากิโล นะครับสีเดิมทั้งคันนะดูชุดกันชนนะครับแน่สนิทแบบนี้ นะครับคันนี้ก็รัดด้วยยางปี ยี่สิบเอ็ด นะครับเปลี่ยนยางมาแล้วหนึ่งชุดนะครับเดิมเป็นรถปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ก็คือเป็นรถผลิตปลายปี สิบเก้า นั่นเอง นะครับยางก็ไม่ใช่ยางธรรมดานะเป็นโยโกฮาม่านะครับแอดแวน นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้สีเทาดำสวยๆเลยนะ นะครับจะเห็นได้เลยว่าชายด้านล่างเนี่ยจะไม่ได้แบบเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดนะครับจะตัดด้วยเส้นโครเมียมนะครับมันทำให้รถดูหรู นะดูแพงมากขึ้นนะภายในกว้างขวางนั่งสบายนะ นะเดี๋ยวผมพาดูออปชันด้านในนะแต่ตอนนี้ดูด้านนอกก่อนนะครับให้ดูพวกโครงสร้างตัวรถนะครับกับสี นะดูเนื้อสีนะครับแล้วดูเส้นตรงที่ผมชี้นะ นะครับตรงเป๊ะนะครับไปถึงด้านท้ายนะครับตัวรถไม่เคยมีอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักไม่เคยกระทบเลย นะครับคันนี้ไปรับมาเอง นะภาษีพรบไม่ขาดนะครับ นะคันนี้นะ หนึ่งจุดแปด อี แอล เอ้ย หนึ่งจุดห้า อี แอล ขออภัยนะครับ หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อยซีซีนั่นเองนะครับวันนี้จัดให้แล้วนะครับกับผมเนสทอโต้นะครับ กุญแจ smart keyless สองดอกนะครับคันนี้ก็มี โหมดตัว remote engine นะครับก็เป็น engine start จากรีโมทได้เลย นะครับ นะเอาไว้ warm เครื่องอย่างเช่นรถคันนี้จอดตากแดดเหมือนที่เคยบอกนะครับเราก็กดสตาร์ทรถไว้ได้นะครับตัวนี้เป็นดิสสี่ล้อ นะเป็นดิสสี่ล้อนะแม็กก็จะเป็นลายห้าก้านนะครับแบบใหม่ นะ มันจะไม่ได้เชิงเป็นห้าก้านขึ้นตรงนะ มันจะมีแฉกเป็นห้าแฉกแต่ว่าก้านมันขึ้นคู่ไปอย่างนี้ นะครับแม็กทั้งหมดเนี่ยมันมีสิบก้านนะครับ นะแต่ว่าเวลาดูไกลๆอ่ะตรงที่มันเว้าอ่ะจะปกติมันจะเป็นแม็กเดิมตรงนี้ นะครับมันเปลี่ยนใหม่ก็คือขึ้นคู่เพื่อให้เห็นว่าตรงนี้มันเป็นแม็ก นะครับล้อก็เป็นห้ารูร้อยสิบห้านะครับ นะดิสเบรกสี่ล้อยางโยโกปียี่สิบเอ็ดนะครับกันชนด้านหลังนี่ยังเป็นแบบตัดโครเมียมเลยนะสวยมาก นะครับนะชุดสีแนบชิดเลยนะครับคันนี้ก็ราคาเก้าแปดเก้านะครับก็สำหรับลูกค้าที่ ต้องการฟรีดาวน์นะคันนี้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ อ่าหมื่นเจ็ดหมื่นแปดนะครับหมื่นเจ็ดหมื่นแปดฟรีดาวน์โดยไม่ใช้เงินออกรถนะครับก็แนะนำให้ซื้อสองท่านนะครับหรือว่าจะซื้อคนเดียวก็ได้นะรายได้สักสี่หมื่นก็ซื้อคนเดียวจบ นะครับรายได้สามหมื่นห้าก็เบียดเบียดได้อยู่นะครับ ไฟท้ายของ Accord ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าสวย นะสวยตอนแรกๆออกมาใหม่อ่ะ ตัวรถคือดูแบบ ดูยังไงก็ขี้เหร่นะแต่พอรถมาวิ่งบนท้องถนนเยอะๆเออรถมันสวย นะรถมันสวยมันเป็นธรรมดานะครับกับรถที่ออกใหม่ แล้วถ้ามันแปลกตาไปเราอาจจะมองว่าแบบติงมันนู่นนี่นั่นแต่ว่าตัวรถเนี่ยเดิมมากสีสวยมาก นะครับ Honda Accord นะครับ หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะคันนี้เป็น standard เลยนะเป็น อี แอล เดิม นะครับไม่ได้มีชุดแต่งอะไรมาเพิ่ม นะครับถ้าใครอยากได้รถเดิมๆสีเทาดำแบบนี้นะครับรีบติดต่อได้เลย ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับด้านล่างก็มี diffuser มาให้ นะครับมี diffuser มาให้ด้านล่างตรงนี้ นะครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะดูท่อนะ นะครับท่อคันนี้ออกคู่เลย นะครับ นะมันจะมีตัวหม้อพักตรงปลายเห็นไหมครับ นะเก็บเสียงนะท่อออกคู่เลย นะเครื่องยนต์พันห้า นะครับ สวยๆนะรถไซส์ใหญ่แบบนี้นะครับก็เหมาะสมนะที่ท่อจะออกประมาณนี้นะครับแล้วดูตัวห้องเก็บสัมภาระ นะครับ เอฟ ซี ดูนะ ว่างพร้อมถาดยางมีให้เรียบร้อย นะครับ ไฟท้ายแท้เดิมโรงงาน นะครับไฟท้ายแท้เดิมโรงงาน นะครับเป็นอาร์ค นะครับ สวยเลยนะดูนะเนียนกริบ นะครับรถไม่มีกระทบ นะครับซีลทุกอย่างเนี่ยเดิมหมด
นะครับ กระจก Honda แท้ มีไฟเบรกนะครับ มีกระจกไล่ฝ้าให้เรียบร้อย นะครับ ใครอยากได้รถที่ segment ใหญ่ๆ ราคาประหยัด นะ ปี สิบเก้า ยี่สิบ นะ ราคา เก้าแปดเก้า นะครับ คือจริงๆอะราคาเท่ากับ Camry All New แหละนะ แต่ถ้าให้เลือก ผมไม่ได้บูลลี่นะ จริงๆแล้วผมเลือกผมเลือก Honda ดีกว่านะ นะครับ นะผมว่าตัวรถ Honda เนี่ยผมบอกเลยว่าเครื่องยนต์นี่คือที่สุดละ นะครับ นะ ตัวนี้มันมีรุ่นที่เป็น เอช อี วี ด้วยนะ นะครับ เป็น เอช อี วี ก็คือเป็นไฮบริดด้วยนะสำหรับ Honda ตัว Accord ตัวเนี้ย นะครับนะดูแผงประตู นะครับ ประตูเดิมนะเม็ดอาร์คเดิม นะสีนอกในสวยมากคันนี้นะครับ ชายล่างเดิม นะครับ ประตูมันก็จะเป็นหนังสีเบจนะครับ สลับกับตัวลายไม้ นะครับ สลับกับตัวลายไม้แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดด้วยเส้นสีเทาด้านล่าง นะครับ กระจกนะเป็นออโต้ นะครับ คู่หน้านะครับ ข้างหลังเนี่ยเป็นไฟฟ้าปกติ นะครับ มีแอร์ตอนสองมาให้นะครับ ตัวเบาะภายในเป็นสีเบจนะครับ แผงประตูเป็นสีดำตัดสีเบจหลังคาเป็นสีเบจนะครับ มีแอร์ตอนสองมาให้ นะครับอ่ะ Accord เนี่ยนั่งสบายไม่แพ้ Camry เลยนะ เอาจริงๆนะครับ ลักษณะตัวเบาะที่ผมเคยบอกเนี่ย เบาะมันจะชันเห็นไหม มันจะเอียงขึ้นนิดนึงนะ มันจะไม่ได้ระนาบเดียวกับพื้น นะครับ เวลาเรานั่งตัวเรามันจะเอนไปข้างหลังแล้ว เข่าเรามันจะดูสูงขึ้น มันจะทำให้เรานั่งสบายมาก นะครับ ตรวจสอบโครงสร้างนะครับ รถเดิม นะ ดูเม็ดอาร์ค นะครับ รอยคีบยังอยู่เลยเนี่ย นะ ไม่มีกระทบ นะครับ ตรวจสอบโครงสร้างได้เลย นะครับ สวย นะครับ เดิมๆไม่มีตีลังกา นะครับ คันนี้คือ หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับ กับ Honda Accord นะ เป็นเก๋งซีดานสุดหรูที่น่าใช้งานอีกรุ่นหนึ่งเลย นะครับ ตัวเบาะเป็นสีเบจแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีตัวลำโพงนะ อยู่ด้านในให้ นะครับ มีลำโพงอยู่ด้านในให้สองฝั่ง นะครับ นะ แล้วที่เท้าแขน นะครับ ก็สามารถเปิดไปหยิบของจากด้านหลังได้นะ จะเป็นลักษณะนี้ นะ ถ้าใครเล่นเครื่องเสียงก็ใส่ออกนี้ได้ แล้วแต่เนาะนะครับ เพื่อความสะดวก นะครับ ที่เท้าแขนก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะ ลึกค่อนข้างลึกพอสมควร นะครับ เหมาะมาก นะครับ ก็พับได้ ใหญ่ดีนะครับ ใหญ่ดี นะครับ ราคา เก้าแปดเก้า เท่านั้นนะครับ ป้ายแดงก็ ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะ ล้านกลางเลยนะ นะครับ กับตัว Civic เอ้ย กับตัว Accord อี แอล ตัวนี้ นะครับ เบาะเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าคู่เลยนะครับ ด้านหน้านะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่นะครับ เบาะคนขับมี Memory Seat ให้ นะครับสองเบาะนะ มี Memory Seat ให้สองจุด นะครับนะ เส้นโครเมียมตรงนี้ที่ผมบอกคือดีดี detail ตรงเนี้ย มันทำให้รถดูแพงมากขึ้นนะครับสำหรับตัว Honda นะครับกระจกคู่หน้าเป็นออโต้ นะครับ กระจกเดิมทุกบาน นะครับ แล้วดูพวกเม็ดอาร์คขอบประตูนะ นะครับ สวยจริงๆนะครับ ออปชั่นด้านในไม่น้อยเลยนะสำหรับตัวนี้ นะครับแอร์เป็น dual zone นะครับแอร์แบ็กนะครับ ตรงนี้เป็นลิ้นชักเนาะ นะครับ ที่เก็บของนะคู่มงคู่มือนะครับ book service อยู่ครบ นะครับ นี่เลยตอนนี้รถเลขไมล์เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ ก็เข้าศูนย์ระยะสุดท้ายก็คือ เก้าหมื่น กิโล นะ เก้าหมื่น กิโล นะครับ ยังไงก็คุ้มนะคันนี้นะ เก้าแปดเก้า นะ อันนี้คู่มือ นะครับ เออนะ book service สิโอ้ยขออภัยโอ้ยรวนจังเลยนะ อันนี้คู่มือนะ อันนี้ book service นะครับ นี่ book service อันนี้คู่มือ นะครับ มีให้ครบ นะครับ ซองเซิงหนังต่างๆอยู่ครบ นะครับ คันนี้ผมบอกเลย น่าใช้งานสุดๆนะครับนะเดี๋ยวผมพาไปชมหน้าจอพวกตัว iTouch แล้วก็ระบบการใช้งานนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินเข้าฝั่งนู้น นะครับ พวกจอ iTouch นะมันก็เชื่อมต่อพวกตัว อ่า Android Bluetooth Apple CarPlay ได้ นะครับ นะ แล้วก็กุญแจเป็นลักษณะแบบนี้นะเป็น Smart Keyless นะปุ่มนี้เอาไว้เป็น Engine Start นะครับจากรีโมท Start นั่นเอง นะไฟเลี้ยวนะครับปรับพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงปลายกระจก นะครับ นี่เบาะไฟฟ้านะ มันเลื่อนมาละ ถ้าเรา memory ไว้มันจะเลื่อนมาละ มันจะอยู่ในตำแหน่งที่เราเซตไว้ตอนแรก นะครับ ซึ่งดีมากๆนะสะดวกสบาย นะครับเนี่ยกระจกออโต้คู่หน้านะครับ central lock ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้า อันนี้เป็นไฟฟ้า อันนี้เป็นออโต้ นะครับ central lock memory seat เบาะนะครับ แล้วก็ ที่เปิดฝากระโปรงหลังนะกดได้จากตรงนี้ นะครับ ดูซอกนะซอกเดิม นะครับซอกเดิม นะปุ่ม push start นะครับ มี lane watch มาให้นะครับ Accord คันนี้ถือว่าครบเครื่องเรื่องใช้งานเลยนะ นะครับ นะผมบอกเลยว่าไม่มีที่ติ นะครับไม่มีที่ติ นะแต่ผมขออนุญาตนะ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ในรถละ นะครับ นี่ตอนนี้ผมสตาร์ทรถละ นะผมสตาร์ทละดูหน้าปัดเรือนไมล์ นะครับ เลขไมล์เก้าหมื่นห้า นะครับเลขไมล์เก้าหมื่นห้า นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกหน้าจอ iTouch นะครับเขาก็จะมีแจ้งเตือนทุกอย่างนะครับ แอร์เป็นระบบ Dual Zone นะขึ้นมาผมกดออโต้เลย นะแต่ตอนนี้ผมตั้งเป็นแบบ เป็น ไอ้นี่ไว้ ถ้าเราจะใช้เป็น Duo ก็สามารถเปิดได้นะทุกยงทุกอย่างใช้งานได้หมด นะครับ แยกอิสระหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นปุ่มกดแบบง่ายๆนะ ถ้าเราจะเร่งแอร์ก็เร่งได้จากตรงนี้ นะทางที่ดีเปิดออโต้ดีกว่า ใช้งานสะดวก นะครับ อันนี้ไฟขอทางนะครับ หน้าจอ iTouch ก็มีขนาดประมาณ น่าจะใหญ่กว่า เก้า นิ้ว นะครับ นะก็จะมีให้เลือก
นะตรงนี้ นะครับเราจะเชื่อมต่อโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะมี ยู เอส บี ให้สองพอร์ตนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะครับหรือว่าจะดูระยะทางการใช้งานก็ได้ นะสองร้อยแปดสิบเอ็ดกิโลค่าเฉลี่ยก็อยู่ เก้าจุดแปด กิโลลิตร นะครับ trip A นะครับ trip trip A วิ่งได้ สิบเอ็ดจุดห้า กิโล นะครับ trip B สิบเอ็ด ถึงสิบเนี่ยประมาณนี้ นะครับแล้วก็ ตัวเนี้ยก็จะมีพวกนาฬิกาเข็มท่งเข็มทิศอะไรไว้ใช้งานนะอย่างเช่นรถหันหน้าออกทางไหน อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถดูได้ นะครับ แล้วเครื่องเสียงดีมากเลยนะเครื่องเสียงดีมาก นะครับเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับกล้องก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะเวลาเลือกกล้องจะเลือกได้สามโหมด นะครับก็มันจะส่องลงพื้นเลยก็ได้หรือจะแบบเป็นโค้งเป็น curve ถ้าอย่างนี้ก็จะเป็นแนวตรง นะครับ แล้วก็ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะครับพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะกับเทอร์โบ นะครับเกียร์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โหมดการขับขี่นะมีให้สามโหมดนะฟังดีๆนะมีโหมด normal mode นะ normal mode นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเกียร์กลับก่อนโอเค นะครับมี normal mode ถ้าเรากดใช้ประหยัดน้ำมันเราก็กด eco mode นะครับ นะอันเนี้ยจะเป็น normal mode นะถ้าเรากดใช้ eco นะมันก็จะขึ้นเป็นสีเขียว เห็นไหมครับ นะถ้าเรากดใช้โหมดสปอร์ตนะเท่มากเลยนะเดี๋ยวดูนะ นี่โหมดสปอร์ตนะครับเห็นความแตกต่างไหมโหมดสปอร์ตกับโหมดธรรมดา นี่ผมปิดโหมดสปอร์ตละ นะเปิดโหมดสปอร์ตปุ๊บ นะมันจะมี boost ขึ้นตรงนี้ ตรงนี้เป็นรูป turbocharger นะแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะแคบลงเพราะว่าโหมดสปอร์ตรอบมันจะขึ้นเร็ว ขึ้นเร็วแล้วเราสามารถดูได้ว่า boost เรามันขึ้นเท่าไหร่ นะครับมันเพื่อความปลอดภัยแล้วก็โลโก้ตรงนี้ก็จะเปลี่ยน นะครับจากสีเขียวเป็นสีแดงเนี่ยถ้าเป็น Eco Mode มันก็จะเป็นรูปใบไม้ถ้าเป็นโหมดสปอร์ตมันก็จะเป็นสีแดงแบบนี้ นะครับ พวงมาลัยก็จะเป็น Multi Function นะครับฝั่งซ้ายก็ ดูหน้าจอได้กดดูหน้าจอนะครับแล้วก็เลื่อนเอาเลื่อนเลื่อนลักษณะนี้นะครับก็สามารถดูได้ นะครับ หรือว่าจะเอาไว้ปรับ เสียงอะไรพวกนี้ก็ได้เนี่ย พวกปรับพวกวิทยุเดี๋ยวผมลอง test ก่อนนะผมเปิด
Merry Christmas, ladies.
เนี่ยเสียงก็จะเป็นปรับจากตรงนี้ได้เลย นะครับ นะแล้วก็ ฝั่งนี้เป็น cruise control นะครับล็อกความเร็ว นะมีบวกลบ set cancel นะเดี๋ยวลองกดให้ดูอ่ะทีหนึ่งกด cruise ปุ๊บมันจะขึ้น cruise main อยู่ด้านบน นะครับ เวลาเราจะใช้เราก็ กดเซตนะกดเซต นะแต่ตอนนี้มันใช้ไม่ได้หรอกเพราะว่ารถมันไม่ได้ขยับนะครับเวลาเลิกใช้ก็ cancel หรือว่ากดซ้ำที่ cruise มันก็จะดับ ระบบมันจะถูกยกเลิก นะครับแล้วก็มีเกียร์ paddle shift นะฝั่งนี้เป็นบวก นะครับฝั่งนี้เป็นลบ นะครับที่ปัดน้ำฝนออโต้นะที่ปัดน้ำฝนออโต้ นะตรงนี้นะเป็น automatic นะครับไฟหน้าเปิดปิดออโต้ นะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีตัว ยู เอส บี กับ power outlet ยู เอส บี จะมีสองจุดนะมีตรงนี้กับ ตรงที่เท้าแขน นะครับพวงมาลัยก็เป็น ตัว multifunction นะเป็นหนังรูปแบบใหม่ นะปุ่ม Push Start นะมี lane watch มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับเวลาเราดับหน้าจอก็จะขึ้นแค่นี้ นะครับ คือรถน่าใช้งานมากๆนะครับสำหรับตัว Honda Accord ตัวนี้ นะครับเป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซีซี ที่ทำงานคู่กับเทอร์โบเนี่ยกับรถไซส์ใหญ่ขนาดนี้ ไม่ต้องกังวลเลยนะมันเหมือนตอนที่เขาออกตัว Honda City มาใหม่ๆอ่ะที่ว่ากลัวว่าเครื่องยนต์ พัน ซีซี นะจะไหวเหรอนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย นะครับมันก็เหมือนตัวพวก Civic อาร์ เอส นะครับ หรือว่าตัวอะไรก็ถ้า Civic อาร์ เอส นะจะเป็นเครื่อง พันห้าร้อย เทอร์โบแบบนี้นะ Civic ก็จะมี หนึ่งจุดห้า เทอร์โบกับ หนึ่งจุดแปด นะครับแต่ถ้าเป็นตัว เอช อี วี เนี่ยมันจะไม่ใช่เครื่อง พันห้าร้อย แล้ว นะครับตัว เอช อี วี มันก็จะเป็นเครื่องยนต์อีกรูปแบบหนึ่ง นะครับอันนี้ก็หน้าตาของเครื่องยนต์นะจุดวางก็เป็นเครื่องยนต์วางขวางนะครับ สี่สูบเรียงคอยแยกนะครับ turbocharger อยู่ด้านหน้า นะครับไอเสียนะครับมันก็ออกม้วนลงไปด้านล่างนะครับไอดีมันอยู่ฝั่งนู้น นะครับ โครงสร้างตัวรถถือว่าเดิมมาก นะครับเดิมมากนะดูหัวน็อต นะครับไม่มีขยับไม่มีกระทบ นะครับโครงสร้างด้านหน้ากระโหลกนะครับรอยต่อ นะครับเนียนมากเลยคันนี้นะเก้าแปดเก้านะปั๊มลมปั๊ม เอ บี เอส ถ้าใครสนใจอยากได้ตัว Honda Accord หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo สีเทาดำคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะรถก็ warranty ศูนย์ไม่น่าจะหมดละเพราะว่าปียี่สิบเนาะนะครับปีนี้ปียี่สิบสาม นะครับแต่ไม่เป็นไรเรามีตัวประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีนะพร้อมบริการฉุกเฉิน นะครับ อี ซี ยู กรองอากาศนะถ้าใครเคยใช้เครื่องยนต์ Honda ที่มีเทอร์โบจะรู้เลยว่าขับสนุก นะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมัน นะที่คันนี้ค่าเฉลี่ยมันอยู่สิบเอ็ดโลสิบโลนะเพราะว่าตัวรถไซส์ค่อนข้างใหญ่ นะครับมันแบกทั้งน้ำหนักตัวรถนะครับ นะแต่ว่าเวลา วิ่งออกต่างจังหวัดยาวๆเนี่ยผมบอกเลยว่าสบายตัวเครื่องยนต์เนี้ย นะครับ เหมือน Honda City ถ้าวิ่งในเมืองก็ก็เหมือนรถปกติน้ำมันก็จะกินอัตราสิ้นเปลืองพอๆกันแต่ถ้าวิ่งทางไกลยาวๆนะครับมันจะประหยัดมากๆนะคันนี้ราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ